สวัสดีครับ ลูกเพจ I am เดอะนัททุกท่านครับ วันนี้คลาสสิกแมตช์ครับ ย้อนกลับมาในเกมคัพวินเนอร์สครับนัดชิงชนะเลิศปี 1991 ครับแมนยูพบกับบาร์เซโลนาครับจากวันนี้แมนยูหลุดเข้ามาครับโดยแบรนด์แม็กแคลร์ครับแต่ว่ายิงลูกนี้ข้ามคานไป เป็นการพบกันของทีมจากอังกฤษนะครับแล้วก็ทีมจากสเปนครับแมนยูเป็นการชิงบอลยุโรปครั้งแรกนะครับในยุคของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสัน หลังจากที่ได้แชมป์ FA ครับมาเมื่อปีก่อนหน้านะครับในปี 1990 นะฮะแล้วก็มาเล่นรายการนี้และหลุดเข้ามาถึงรอบชิงชนะเลิศเลย บาร์ซ่าครับขึ้นมาที่ไมเคิลลารูปครับจอมทัพเบอร์ 10 ครับยิงลูกนี้ด้วยขวาหลุดกรอบไป เดนิสเซอร์วินนะครับตามมาประกบนะฮะ จังหวะนี้ครับยิงด้วยขวานะครับไมเคิลลารูปเนี่ยแต่ว่าก็ ไม่ตรงกรอบครับเลซิลี่ไม่ต้องออกแรงอะไรมากครับผู้รักษาประตูของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดฮะ ก่อนเกมเนี่ยบาร์ซ่าเป็นตัวเต็งนะครับเหนือกว่าพอสมควรครับแต่ว่าพอเจอกันนะครับบอลนัดเดียวอะไรก็เกิดขึ้นได้ครับแล้วจังหวะนี้มาร์คฮิวส์ไม่ล้ำหน้าด้วยมาร์คฮิวส์ลุยขึ้นมามีนานโดขวางอยู่มาร์คฮิวส์ยิงด้วยขวาฉลับนานโดออกหลังไปเป็นเตะมุมครับของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะ มาร์คฮิวส์เนี่ยในรายการนี้แกปืนฝืดมากนะครับก่อนที่จะเข้าสู่นัดชิงชนะเลิศเพิ่งยิงได้เพียงแค่ประตูเดียวเท่านั้นครับ ลุยขึ้นมาต่อครับ ทางฝั่งของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับมาลูกนี้แล้วตวัดยิงไม่ตรงกรอบครับโอ้โล่งๆแล้วนะครับลีชาร์ป ไม่ได้ครับแหมเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันนะครับตอนนั้นยังไม่เป็นท่านเซอร์นะฮะยังเป็นอเล็กซ์เฟอร์กูสันเฉยๆยังไม่มียศนำหน้า แมนยูได้ฟรีคิกครับ เข้าสู่ช่วงครึ่งหลังครับแมนยูได้ฟรีคิกกับมาร์คิวส์ไปโดนทำฟาวล์ผู้รักษาประตูของบาร์ซ่าครับกาเลสบุสเกตนะครับสั่งการแบนรอบสันยอดมาสตรีฟบรูซได้โบกลูกนี้แล้วชาร์จจ่อๆเรียบร้อยเลยครับ1-0มาร์คฮิวส์ครับโอ้ยิงจ่อๆลูกนี้เข้าไปครับแต่คนที่เฮนะคือสตีฟบรูซนะฮะเหมือนมาร์คฮิวขโมยซีนครับลูกนี้ครับสตีฟบรูซนะครับมงมาบอลมันจะเข้าอยู่แล้วนะครับแต่มาร์คฮิวส์ครับเอาให้มันชัวร์ครับตอกและย้ำซ้ำเข้าไปครับซัดให้แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนำบาร์เซโลนา1-0โอ้แล้วจังหวะสวนกลับมาครับลูกนี้หลุดมาบาร์ซ่ายังตัดไว้ได้ดีฮะ อัลเบิร์ตเฟเรอ้าวแล้วจ่ายมาเสีย แล้วมาคิวส์หลุดกับดักล้ำหน้าไม่ล้ำครับแตะหลบกาเลสบุสเกตเข้าไปแล้ววิ่งเข้ามายิงด้วยขวาเต็มข้อไม่เหลือแล้วครับโอ้2-0ครับจังหวะสวนกลับของปีศาจแดงครับสตาร์กี้มาคิวส์ครับทำได้ครับ โอ้โดนบุกอยู่ดีๆครับสวนมาได้ประตูเลยครับจังหวะจ่ายหลุดมาลูกนี้ครับสวยงามครับแล้วไม่ล้ำหน้าครับมาร์คิวส์กาเลสบุสเกตเนี่ยออกมาไกลแล้วฮะ โอ้แต่มาร์คิวนี่ก็ยิงได้เด็ดขาดมากครับยิงแรงนะถ้ายิงเบาเนี่ยกองหลังบาร์ซ่านะครับอย่างคูมันแล้วก็นาโดเนี่ยน่าจะสกัดได้ครับ บาร์ซ่าลุยขึ้นมาครับไมเคิลลารูปหลบพอลอินส์หลบจังหวะ2โอ้โดนสอยล่วงไปครับแบรนด์ล็อบสันนะครับไปทำฟาวล์ ไมเคิล ลารูปเนี่ยคนที่ โดดเด่นที่สุดคนหนึ่งนะครับของบาร์เซโลนานะครับเบอร์ 10นะ คนที่รับหน้าที่สังหารฟรีคิกลูกนี้ครับไกลนะครับโดยเจ้าพ่อลูกนิ่งครับโรนัลคูมันนี่คือโยฮัน คราฟนะครับตำนานกุนซือของสโมสรบาร์เซโลนา ปีก่อนหน้าเพิ่งพาบาร์ซ่าทวงแชมป์ลาลีกากลับมาจากเรอัลมาดริดได้ฮะ ครับยิงไกลลูกนี้ครับคูมันเอาเรียบร้อยเลยครับโอ้ผ่านมือเลซิลี่เข้าไปบาร์เซโลนาครับไล่เข้ามานะครับเป็น1-2ครับยังครับยังไม่จบครับโอกาสของบาร์เซโลนายังมีลุ้นอยู่ครับตามแค่ประตูเดียวเท่านั้นเนี่ย โอ้หลังจากปล่อยให้แมนยูนำไป2ประตูเนี่ย โอ้จังหวะนี้บอลมันชนเสาแล้วกลับมาชนตัวเลซิลี่ครับผู้รักษาประตูของแมนยูเข้าประตูไป แมนยูพยายามจะสวนกลับมาครับแบรนด์รอบสันมาร์คิวนี่วิ่งทำทางมาแล้วแล้วหลุดมาอีกแล้วครับโอ้จะซ้ำรอยลูก2หรือเปล่าหลุดมาลูกนี้นานโดต้องรวบเลยครับโอ้โหยอมฟาวครับนานโดประกันหลังของบาร์เซโลนาแล้วก็ไม่รอดครับโอ้โหโดนใบแดงครับนานโดบาร์เซโลนาเหลือ10คนครับแต่ก็ต้องยอมครับ ก็ไม่สามารถประท้วงอะไรได้ครับดูเลยครับรวบเป็นอเมริกันฟุตบอลเลยบาร์เซโลนาสวนกลับมาคูริโอซาลินัส แล้วพลาดครับโอ้กองหลังแมนยูพลาดครับซีบรูซซาลินัสหลบมาเลซิลี่โกเหลือโกโล่งๆเรารูปยิงโอ้โหโดนสกัดจากเส้นครับโดยเคลตันแบล็กมอร์ โอ้ยิงลูกนี้ นิดเดียวครับแหมเลซิลี่หมดสิทธิ์แล้วครับแต่ว่าก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้ครับบาร์เซโลนาพลาดโอกาสทองที่จะตีเสมอแล้วบาร์ซ่า10คนบุกหลังเลยโล่งเลยครับแมนยูสวนกลับมามาร์คฮิวส์โยนข้ามฟากมาบอลอยู่ที่บรานแมคแคลร์ แมคแคลร์ ย้อนมาแบรนด์ลอบสันกลับมาแบรนด์แมคแคลร์ครับหลุดมาทางซ้ายแมคแคลร์เข้าขวาแล้วยิงไม่ผ่านมือของกาเลสบูสเกตครับ กาเลสบูสเกตก็คือคุณพ่อของเซอร์จิโอบูสเกตนะครับกองกลางคนดังของบาร์เซโลนาในชุดปัจจุบันครับโอ้แมคแคลร์เกือบจะฝังครับแต่ว่าฝังไม่ได้ครับ โอ้ลูกนี้ครับไปติดเซฟของกาเลสบูสเกต จังหวะสวนนะครับบาร์เซโลนามาลูกนี้แล้วก็ไม่ทันแล้วครับผู้ตัดสินเป่านกหวีดหมดเวลาครับบาร์เซโลนา กับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับโอ้แมนยูคว้าแชมป์คัพวินเนอร์สคัพได้ครับชนะบาร์ซ่าไป2-1ครับจาก2ประตูของสปาร์กี้มาร์คฮิวจ์ครับและนี่คือแชมป์ยุโรปใบแรกนะครับของเซอร์อเล็กซ์เฟอร์กูสันในฐานะกุนซือของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับและหลังจากที่ปีก่อนหน้าได้แชมป์FA คัพนะครับปีนี้ได้แชมป์คัพวินเนอร์สครับแล้วหลังจากนั้นครับแมนยูก็เข้าสู่ยุคทองแบบเต็มตัวนะครับนี่คือความสำเร็จในค่ำคืนของบอลยุโรปนะครับของอเล็กซ์เฟอร์กูสันและแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับนั่นคือคลาสสิกแมตช์ประจำวันนี้นะครับส่วนแมตช์ต่อไปจะเป็นแมตช์ไหนนะครับติดตามมาได้ที่เพจ I am the Nut วันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ